นี่คือบทลงโทษที่โหดที่สุด
จับตั้งด้วยกาแบบเอาปักเข้าไปในขา
โอ้ย
พระเจ้า
อะไรกันเนี่ย
โคตรหมูเลย
เฮ้ย
ถ้าเรื่องฟุตบอลนะผมแบบนั่นนะฟุตบอล
เซฟไม่ได้ให้รับ
บอลเราทำพี่
คือถ้าเล่นฟุตบอล พี่ก็มองกล้องไปสิไม่มอง
เอาจ้ะประตูเก่า
พี่ถ้าผมยืนผมยกรับได้เนี่ยมันเป็นเพราะนั่งเว้ยพี่
อ๋อ
ผมไม่ชอบนั่ง แต่ถ้าผมยืนยังไงก็ชนะ
แข่งกันเปล่า
มาสิมามาสิมามา
แข่งที่นี่ไม่เอาเดี๋ยวพี่ขอโทรโทรหา พี่พี่ก่อน
โทรศัพท์พี่อยู่นู้นอันนี้เมา
ให้หมอคุย
กูพกเมาส์ทำไมเนี่ย โอเคได้ไปถ้างั้นไปแข่งกันแพ้โดน
โดนอะไร เอาเลยวัดไปเลยใครผมจะเป็นประตูที่เหนียวที่สุดใน The Snack
อ่ะพี่จะเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกจีโน่สปอร์ตแมน
ผมไม่เชื่อว่าพี่ทำได้
กดติดตามกดแชร์ปึ้ง ถึงแล้วครับสนามบอลทุกคนพร้อมไหมพร้อมพร้อมถ้าพร้อมก็ไปสั่ง pre-order เสื้อตัวนี้ได้ที่ จีโน่เฮาส์ ดอท คอม ครับผมถ้าใครชอบเสื้อแบบนี้ทั้งชุดเลยนี่หรือว่าอยากให้สกรีนเบอร์อะไรด้วยเป็นชื่อเราเอง เป็น pre-order
ราคาเท่าไหร่ดีนะ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
จบแล้วเหรอ
กลับบ้าน
ยังไม่ทันเล่นเลย
พร้อมเปล่า
เน่เน่มึงไปท้าอะไรกันมา
ฮะ
ท้าอะไรกันมา
นี่สิ่งที่จะบอกเป็นเรื่องใหม่ดีกว่าว่าคนยิงของเราเป็นสองคนนี้ครับ
เอ้ยกำลังยิงอยู่เลยนี่
อุ้ยโดนคาน
ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
เป็นไง นี่ ขอเสียงกดไลค์ต้อนรับพี่แฮกและพี่แชมป์ครับผม
พี่แชมป์นี่เขาเป็นใครนะพี่เขาเป็นใคร
ฮะ เอาถามเขาสิ
พี่เป็นใคร
มึงมึงเป็นใคร
ผมคือ The Snack ไงแต่พี่แบบทำอาชีพอะไรอยู่ เพื่อแบบโอ้โหบางคนเขา
มึงไม่ต้องยุ่งเลยนะ
ไม่ต้องดูจัง
ไม่ของกูโดนเขาเตะแน่นอนเลยเนี่ย
เซฟได้อยู่แล้วพี่เขาก็ได้แค่เตะอะ
วันนี้บอกเลยว่ามาอยู่กับเหล่าศิลปินที่คลั่งไคล้การ
ใคร
คลั่งไคล้การเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากพี่ต้องยิงพวกผมไม่เข้า
ครับพวกเราจะเป็นผู้รักษาประตูให้
อ่า
กติกามีอยู่ว่าพวกเราจะเป็นคนเซฟจุดโทษนะฮะเรามีกันสี่คนซึ่งพี่ๆสองคนนี้จะเป็นคนยิงจุดโทษให้เราโดยที่ตรงจุดโทษนั้นจะมีอุปสรรคขวางกั้นอยู่มีอะไรบ้างครับ
อันที่หนึ่งครับซอสมะเขือเทศครับ
อันที่สองครับตะปูครับ
เอ้ยไม่ใช่ นอตพอเอาตายเลยเหรอ
อันต่อไปอะไรครับ
นี่เราเราต้องอธิบายสิ
อันต่อมาก็จะมีเลโก้นะครับผมแล้วก็หินนั่นเอง
เออ
พร้อมจะเจ็บยังครับ
เราสิ
เอ้าเริ่มเกมดีกว่า
โอเค
ก็เดี๋ยวต้องให้แขกรับเชิญอุ้ย
แขกรับเชิญอุ้ยเหรอ
ให้แขกรับเชิญเราเป็นคนเลือกดีกว่าว่าใครจะเป็นคนเซฟจุดโทษก่อน
ผมว่าไอ้ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า
แล้วใครเตะอ่ะใครจะเตะอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขาสลับกันเตะคนละลูก
เอาเอาเอาให้ยิงเข้าหรือยิงโดนคนนะครับ
เฮ้ย
เอาเข้าดีกว่าพี่ผมว่า
และอันนี้ปอนจะจับว่าปอนจะมีอุปสรรคเป็นอะไรนะครับ
นั่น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 คือตัวต่อเลโก้
ผมก็เจ็บก็เจ็บอยู่
เจ็บ
ลูกที่หนึ่งบอลเลโก้
ฮะ
ไอ้เหี้ยผมเสียวอ่ะ
ลูกเสียงเพี้ยน
ผมไม่กล้าว่ะพี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
เป็นไร
ใจผมเต้นเร็วพี่
โอ้ยโอ้ยจริง
มาพี่
เจ็บไม่ได้ดิ
เจ็บไหมโอ้โห
เจ็บอยู่พี่
เลยอ่ะ
มันแผลเก่า
อุ้ยข้างหลังมันแสบมากเลย
เรียบร้อยสนุกดีว่ะ
โอ้ถอยไปไกลจังอ่ะ
ว่าคาร์ลอส
ผมอ่อนให้พี่ของจริงแล้ว
เออ
โอ้ถลอก
ไม่เป็นไรเฮ้ยดี
ดี
เลยเนาะเนี่ยหักหมดเลยเนี่ยหักหมดเลยอ่ะ
คนที่
พาปอไปหาหมาก่อนมา
หมอ
สองคนต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนเซฟจุดโทษรอบต่อไป
ให้กับพี่ชายสุดที่รักของเขาละกัน
พี่
กูสามไม่ตบตาดิ
ไป
จับจับจับเองเลยพี่จับให้
อ่ะพี่จับมา
ไอโฟเตรียมตะปูเลยเตรียมน็อตเลย
เฮียกูละมึงไปด้วย
โอ้
หิน
นี่
เอาแล้วเฮ้ยพี่แชมป์เอาก่อนด้วยบอกเลย
ยาต้องมีดหนึ่งสอง
โอ้ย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 ดูขาดิ
มายัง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  มีเทามีเทา
แพ้ทอกแพ้ทอก
พร้อมยังผู้สามประตูพร้อมยัง
พร้อมก็ได้
พร้อมแล้ว
อะไร เมื่อกี้เขาซ้อม เมื่อกี้ผมยังไม่บอก speed เลยเมื่อกี้เออ
อ๋อยังไม่ถ่ายเหรอ
เออ อ่ะ speed ครับ speed
ไป
โอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
มามาโอ้ยเวอร์เลย
มีเวอร์เหรอ
นี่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 
กูเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองเอาไว้เนี่ย
พี่ปิ๊งยังไม่ต้องรู้นะว่ามีอะไรพวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
น็อตแน่นอน
ดูของคุณดูมา
อยากจะรู้
ดูด้วยดิ
มึงเปิดเปิดไม่เคยออกรายการทีวีไอ้เหี้ย
เฮ้ยน็อตว่ะ
น็อตหนูมาเลย
โอ้โห เอาตาย
ขอตัวกลับก่อนครับสวัสดีครับ
เล่นกับพี่ เทสเหรอ
เอาละครับ
โอ้โหตดเหรอ
เขารู้ใช่ไหม
รู้รู้
เกือบเกือบทะลุ
โอ้เป็นรอยอยู่เป็นรอย เนี่ย
ได้เห็นยี่ห้อ
ไหนมึงบอกไม่จับไงไอ้พวก จับตั้งด้วยกลับแบบเอาปักเข้าไปในขา
เฮ้ยแต่เฮ้ยได้อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ช้ำอยู่
สั่นสั่นเลยสั่นสั่น
ช้ำอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแดง
ลื่นดีว่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าพุ่งธรรมดาเนี่ยหยุดแค่ตรงนี้แต่มันแพ้
และต่อไปเป็นการทำโทษของเราจะมาทำการยิงฟุตบอลอัดผู้แพ้ครับผม
หันหน้าหันหลัง เฮ้ย เฮ้ยขี้โกงมึงดูขี้โกง หันหลังเลยหันหลัง
นี่คือบทลงโทษที่โหดที่สุด อย่าโดนหัวนะ ไม่มันบังคับไม่ได้ สองสาม
อุ้ย
ไม่โดน อุ้ย เป็นลายฟุตบอลเลยนะ
ใครเตะเนี่ยลูกเนี่ย
หลังจากโดนเตะกันไปเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณสนามฟริกฟุตบอลด้วยนะครับผมที่เรามาเตะในวันนี้นะครับผม
และสนามฟริกฟุตบอลตอนนี้มีจำหน่าย voucher ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือเพียง เก้าร้อย บาท และยังไม่พอซื้อหนึ่งใบแถม voucher อีกหนึ่งใบเรียกได้ว่าทั้งลดทั้งแถมกันไปเลยครับและตอนนี้ที่สนามมีร้านนั่งชิลเปิดใหม่เมื่อไม่นานมานี้ชื่อร้านคลาสเพเก้าเป็นร้านเครื่องดื่มสไตล์เกาหลีอาหารอร่อยมากๆอยากให้มาลองกันครับเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆสำหรับสนามฟริกนอกจาก voucher ลดจัดหนักคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายหากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า หก สาม หก ห้า หนึ่ง หรือ add ไลน์ที่ แอท ฟริก แอล พี ได้เลยจ้า โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยครับขอบคุณมาก
ครับมากเลยครับ
สีสันถ้าจะติดตามพี่ๆติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ของผมก็มี channel นะครับชปนะครับแล้วก็เพจชปด้วยแล้วก็อินสตาแกรมแชมโป้ underscore sdf นะครับผม
อ่า
ผมก็ติดตามได้ใน ไอ จี ครับ Instagram ครับแฮกนะบางช้าง underscore หกเก้าครับ
เงาเงาเงาเล็กมา
เล็กมาอย่าบัดดีเบลนะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญนี่เดี๋ยวพี่โอเดี๋ยวพี่โอเขามีท่ากดไลค์ที่แบบโคตรเจ๋งเลย
ดูนะให้ขนาดนี้
สำหรับวันนี้กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าอยากให้พวกเราไปเตะบอลอย่างนี้กับที่ไหนอีกบอกได้เลยคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยรวมถึงให้เราไปเล่นกีฬาอะไรก็บอกได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม